บาทเนี่ยนะคะเดี๋ยวมาให้ก็ยังหลบเลยยืมนะคะไม่มีจ่ายค่าห้อง สองพัน สี่พัน บ้างหลบหมดค่ะ เอฟ ซี หลบหมด ถ้าให้ใครนะคะอย่าหวังเอาคืนแล้วนะคะไม่พอค่ะถ้าเคยให้ ถ้าเคยให้แล้วถ้าไม่ให้ ก็มาใส่ร้ายด้วย <laughs> ใส่ร้ายเราด้วยคือทั้งทั้งที่น่าจะนึกถึงว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยเรานะคะก็เขาก็ให้เราใช้ตลอดเขาก็เราไม่มีใช้เขาก็ไม่ทวง แต่นะคะมาเที่ยวหลังมาเราไม่ได้คืนเนาะเราก็ต้องปฏิเสธแล้วเราก็ต้องมีนะคะเจ็บของตัวเองภาระตัวเองต้องทำต้องให้คนอื่นไม่ใช่ให้แต่ตัวเองใช่ไหม เอฟ ซี ญาติพี่น้องครอบครัวเราก็มีใช่ไหมอืมทีนี้เราก็ไม่ให้แล้วอะไรเงี้ยเพราะเรารู้ว่าคุณยืมไปเล่นการพนันนะคะนางก็เลยไม่ให้เพราะเขาเล่นติดการพนันนะ เอฟ ซี โอ้นินทาใส่ร้ายจากนะคะสรรเสริญเยินยอเลียเรานะคะเลียนะคะไปบอกคนโน้นคนนี้มาทำผมร้านเราเนี่ย อย่าไปนะร้านนี้ทำผมไม่ดีอย่าไปนะร้านนี้ทำนี่ไม่ดีนี่ไม่ดีจนน้องนั่นแหละน้องก้อยที่นางเคยเล่าเรื่องราวของเธอ มามาทำผมร้านนางครั้งแรกเลย อ้าวเขาร้านนี่แหละร้าน อันปากซอยคนคือสีร้ายอะไรเงี้ยร้านนี้พอดีบังเอิญนะคะมองมาเห็นเลยมาถามนางว่าพี่พี่อันมีคนเล่ามีคนอันร้ายบัวก็อยากเห็นผมนั่นครั้งแรกเลยนะ ลงมาเพื่อนก็นะคะแบบตื่นนอนใหม่ๆอ่ะหน้าตาเหมือนยังไม่ได้ล้างอ่ะนะคะ กลิ่นบุหรี่ยังเต็มหัวอยู่ นางก็เลยบอกว่าพี่มียืดนะน้องแต่ว่าพี่ลงน้ำยาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนั่งอบอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็จะยืดต่อนะเพราะว่าพี่มีคิวนัดยืดเป็นคิวคิวคิวของนางจะโทรนัดยืดนัดที่นางแกรับตามคิวตามคิว นี้เดี๋ยวแต่ก็ทำให้ได้อันก็อยากทำสีอ่ะพี่นาง ทีนี้พอทำสีทำอะไรเสร็จเรียบร้อยจ่ายเงินโอ้ยถูกอกถูกใจสไลด์ผมให้ด้วยแต่งทรงผมด้วย โอ้ยเจ้าก็เห็ดผมงามแท้ สีผมก็งามถูกใจ โอ้ย อัน เสมียนอยู่ติ๊กเนี่ยนะคือว่าเจ้าเฮ็ดผมบ่งามบอกข่อยไปเฮ็ดร้านอื่นเจ้าเห็นบ่ข่อยแล่นข้ามร้านเจ้าไปตลอดข่อยก็ว่าอยู่คันว่าเฮ็ดผมบ่งามคนร้านนี้คือเปิดร้านตั้งแต่เช้าจนดึก คนคือหลายแท้ เปลี่ยนคือว่าเฮ็ดผมบ่ดีบ่ดี <laughs> ตั้งแต่นั้นมาเป็นลูกค้านางตลอดเลยสินางก็เลยรู้ว่าคนที่หักหลังเราหรือคนที่บอกนะคะคนในตึกเนี่ยไม่ต้องมาทำผมร้านเรานะคือคนที่ยืมเงินเราที่เราเคยให้นะคะแต่หลังจากนั้นมาเราไม่ให้เพราะเรารู้ว่าคุณเอาไปก็เล่นการพนันการพนันการพนันนะเราไม่ส่งเสริมนายนางไม่ชอบเขาเล่นการพนันไง เอฟ ซี เนี่ยเนี่ยดวงนะคะแล้วนายกทักษิณทำไมโดนหักหลังเห็นไหมคะนี่ไงมันเพราะดวงอย่างนี้นี่ไง นะคะเพราะดวงอย่างนี้นี่แหละแล้วก็อย่าหวังพึ่งคนอื่นค่ะนะคะให้เขาทำงานให้คุณไม่สำเร็จหรอกคุณต้องทำเองลงมือเองนะคะเพราะดวงคุณมันเป็นอย่างนั้นนะอืมประมาณนั้นเด้อ เจ้าจะให้เขามาบุกเยี่ยวเยี่ยวนะเจ้าจ้างเงินนะเขาเอาแต่เงิน แล้วไม่พอได้เงินคุณแล้วยังหักหลังคุณอีกนะคะนะได้บ่พอใจนะคะ เรื่องเงินเนี่ยนะคะ จะทำให้เขาตัดขาดคุณหรือหักหลังคุณนะคะทำบุญคนไม่ขึ้นด้วยนะคะ จะบอกให้ <laughs> ทำคุณคนไม่ขึ้น มีแต่คนจ้องหวังเอาผลประโยชน์จากคุณ เพราะคุณเป็นคนหาเงินจริง คุณเป็นคนมีสมองมีหัวนะคะ คุณทำธุรกิจคุณสำเร็จ คุณไม่ว่าคุณจะมาทำไร่ทำนาทำอาชีพการเกษตรก็ยิ่งดีนะคะ ได้หมดนะเจ้าไปอยู่ต่างประเทศถือชะโลกเจ้าแล้ว เจ้าจะกลับไปให้บุญไหว้คือข่อยว่านั่นแหละนะคะ ใช้ชีวิตแต่ว่าในบั้นปลายชีวิตเพิ่นก็อยากกลับนะคะ เอฟ ซี เนาะอันนั้นก็เรื่องของเพิ่นเพราะว่าข่อยก็นะคะ คิดว่าเจ้าก็คงจะหยุดแล้วล่ะนะคะหยุดแล้วเพราะว่าเพิ่นเป็นนะคะ เพิ่นโดนหักหลังมากกว่า เอฟ ซี เพิ่นโดนหักหลังมากกว่า คนที่หวังหลอกเอาเงินเพิ่นน่ะ ก็จะว่าเอ้ยเนี่ยทำแล้วจะสำเร็จแล้วนะบุกไปนี่บุกไปนั่น คนนั้นมันว่าคุณนะ คนนั้นมันจะประหารคุณนะ คนนั้นมันจะจับคุณ คนนั้นมันจงเกลียดจงชังคุณนะ เดี๋ยวฉันจะหาคนมานะคะ ลงพื้นลงนะคะ สนามเล่นงานมัน เดี๋ยวเจ้าชนะแน่นอน เขาหลอกเอาเงินไง คนนี้ก็เอาเงินให้เงินให้อย่างเดียว แล้ววันไหนเงินไม่ถึงนะคะ เขาก็หักหลังคุณ นี่คือดวงของเรานะคะ ดวงของคุณนะคะอ่ะทีนี้มาดูว่าดวงนี้นะคะ เพิ่งเจ้าของเด้อ เจ้าต้องเป็นคนเก่งขยันทำมาหากินเด้อ <laughs> เพราะว่าดวงเจ้าสมองดีอยู่แล้วนะคะ สมองดีล้ำเลิศอยู่แล้ว <laughs> อ่ะคอยสิบอกพศเกิดปะเนี่ย ว่าดวงนี้นะคะพศเกิด มีนะคะ นางจดไว้ในตำราอยู่นะคะว่ามีเป็นพศอะไรบ้างนะคะ